สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มา มัดข้าวเนาะช่วงบ่ายนะครับ เอฟ ซี บ่ายสองกว่าแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่เราเอาตอก ตอกมัดข้าวนี้ลงมาแช่ก่อนนะครับ เอฟ ซี นู้นแหละจะขึ้นไป มัดตรงแปลงนู้นนะครับ เอฟ ซี ผมก็ ลุยงานต่อนะครับ เอฟ ซี มัดข้าวช่วงบ่ายเนาะ จะมัดแปลงนั้น เอาขึ้นจากน้ำเนาะเพราะว่าน้ำมัน ไหลมาตลอดนะครับพี่ซีเอาขึ้นไปตากเนาะ ตรงที่มัน มีน้ำเนาะ ก็ ข้าวก็ เปียกน้ำนะครับพี่ซีเกี่ยวลงแล้ว ก็ต้องมัดขึ้นไปไว้ก่อนนะครับพี่ซี แล้ว มันแห้งค่อยขนขึ้นไปไว้ตรงเถียงเนาะ แล้ววันหลังผมจะถ่ายให้ดู ตอนนี้ผมก็ นั่งพักก่อนนะครับ แช่ตอกมัดข้าวก่อน เพิ่ง มัดได้ มัดข้าวได้สองร้อย สองร้อยเส้นเนาะ ตอกมัดข้าวนะครับพี่ซีก็มี ตัวนี้ มัดนี้มัด ที่สามร้อยเนาะ จะมัดบริเวณนี้นะครับพี่ซี บริเวณที่เกี่ยววันนั้นนะครับพี่ซีผมถ่ายให้ดูเนาะนู่นนะครับ ไม่ใช่แปลงนี้นะครับนี่ แปลงนู้นนะครับ มันมีน้ำเนาะก็มัดขึ้นไป ไว้ตรงคันเทนาเนาะ ไว้คันนานะครับพี่ซี เพื่อไม่ให้มันถูกน้ำเนาะเพราะว่า มันแช่น้ำหลายวันแล้ว ก็ผมก็มานั่งถ่ายคลิปดูนะครับพี่ซีโอ้ไก่พ่อตา เสียงมันร้อง สงสัยตัวเมียจะฟักไข่เนาะจะออกไข่ มานั่งชมบรรยากาศก่อนนะครับพี่ซีนั่งพักเย็นก่อน ให้มันหายร้อนก่อนนะครับพี่ซีค่อยไปมัดเนาะ มัดขึ้น ส่วนแม่น้องก้อย แม่น้องแม่ยายแล้วก็น้องสาวแม่ยายเนาะสองคน ก็ขึ้นไปเกี่ยวข้าวอยู่ด้านบนโน่นแหละครับพี่ซี ที่ผมขึ้นไปถ่ายคลิปนั่นเนาะ ขึ้นไป นานแล้วนะครับพี่ซีเป็นชั่วโมงแล้วนะ ผมก็ ลงมามัดข้าวเนาะมัด ตอกเหลือ ประมาณสัก ยี่สิบเส้นเนาะ ตรงโน้นใกล้เถียงนะครับพี่ซีผมก็ลงมามัดตรงนี้ ก็ตอกก็หมดพอดีผมก็ขึ้นไปเอามาแช่น้ำเนาะนี่ ดูผมถ่ายให้ดูแล้วเนาะ นี่ บรรยากาศก็ร้อนนะครับพี่ซี กลางคืนหนาว ยังดีครับมีลม พัดมา เป็นช่วงอยู่เนาะ เป็นระยะอยู่นะครับพี่ซี โอ้ไก่ ไก่ป่าครับพี่ซี ไก่ป่า สามสี่ตัว ไก่ป่าพ่อตา โอ้โห พ่อตาทำไมไม่จับให้ผมเนาะ เอาไปต้ม ต้มใส่บักใส่ใบมะขามอ่อนนะครับพี่ซี น่าจะอร่อยเนาะ นี่ครับ โอ้ ช่างพงวันนี้ก็ไปมัดข้าวเนาะก็ ไม่เห็นลงคลิปเลยนะครับพี่ซีเพราะว่าไม่มีสัญญาณเนาะอยู่ที่โน่นเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกล โอ้ จาก บ้านมะนาวขึ้นไปนี่เจ็ดหลักกิโลนะครับพี่ซี โอ้โหไกลมากนะครับจากบ้านผมไปหาบ้านมะนาวก็สิบสอง จากบ้านมะนาวขึ้นไปใส่ไปสู่สวนก็ เจ็ดหลักกิโลนะครับพี่ซีโอ้ย เพื่อจะขับมอไซค์ถึง แขน ปวดหมดแน่นอน ไปกับ น้องชายเนาะ แล้วก็คนผู้ทรเนาะ แล้วก็ ป้าน้องเฟลลี่ด้วยนะครับพี่ซี ลูกสาวของคนผู้ทรเนาะ ส่วนแม่มาต่อยไปไม่ไปไม่รู้เนาะเมื่อเช้านี้เห็นไป กับน้องออเรนเนาะขี่มอไซค์กับน้องไอเดีย ขับมอไซค์ไปไม่รู้ไปไหน อืม โอ้ มือสั่นเนาะเหนื่อยนะครับพี่ซี นี่ครับเกี่ยวข้าวก็ ใกล้แล้วครับพี่ซีใกล้แล้ว ถ้า ถ้าข้าวสุกหมดพร้อมกันนี่ ผมว่ามันจะเร็วอยู่เนาะ อันนี้ ข้าวสุกไม่พร้อมกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เกี่ยวตรงนี้ นู่นก็ เอาไว้ อยู่ตรงนี้ก็เอาไว้ข้าวยังไม่แก่ยังไม่สุกเนาะนู่นตรงนี้ก็ แปลงนู้นก็ เอาไว้นะครับพี่ซี โอ้เป็นจุเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับพี่ซี ข้าวก็ ข้าวก็สวยอยู่ครับปีนี้ นี่แหละครับพี่ซี ทำไรทำนาเนาะ เหนื่อยก็จริงนะครับพี่ซีขอแต่ มีข้าวกินเนาะ ถ้ามีข้าวกินนี่ก็ ไม่ไม่ เรื่องเงินก็ไม่เท่าไหร่นะครับพี่ซีก็พอหาใช้ได้เนาะ ถ้าไม่มีข้าวกินนี่โอ้ย ยุ่งยากจริงๆนะครับ มันก็ ข้าวก็ดี มีข้าวกินเนาะมีไร่มีนา ทำไร่ไปด้วยนะครับพี่ซี ไร่มันสำปะหลัง เถียงพ่อ กระต๊อบพ่อตานะครับพี่ซี ตั้งแต่ นู่นแหละครับ เอฟ ซี เพิ่งลงมา มาจากบ้านเนาะมานอน นอนอยู่ที่นาเนาะพ่อตาไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้ เพราะว่า อืม ไก่ตัวนี้นี่ครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับนั่นนั่น พุดพุดดูมัน ลงไปลงมาหากินข้าวเนาะมาจิกข้าวแถวนี้แหละครับ เอฟ ซี จิกไปจิกมาเคลียร์ไปเคลียร์มาโอ้โห ยุ่ง มัดไม่เป็นเลยนะครับ เอฟ ซี ม้วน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 เข้าทีนี้ผมไปเห็นแล้ว ม้วนม้วนเข้ามัดเลยทีนี้ ไก่ไก่พ่อตาเอามาเลี้ยง บรรยากาศก็ร้อนนะครับพัก เอฟ ซี พักก่อนเนาะ แช่น้ำตอกแช่น้ำก่อน ไว้ไปมัด เพิ่งจะบ่ายสองนะครับ เอฟ ซี ร้อนจริงๆนะครับ ผมก็ มานั่งดูข้าวถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ เอฟ ซี วันไหนเนาะมันจะแก่หมดพร้อมกันข้าวเนี่ย สุกพร้อมกันเนาะ เมื่อวานนี้เกี่ยวไปก็ ตรงนี้ก็ ยังเขียว สุกบ้างเขียวบ้างนะครับ เอฟ ซี โอ้โหกิ่งไม้หัก โน่นนะอยู่บนเขานะครับ เอฟ ซี นี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับ ไม้มัน นี่ครับบ้านนี้ เขาจะทำไร่มันสำปะหลังเนาะ ไร่มันสำปะหลังเยอะนะครับ เอฟ ซี แถวนี้ บ้านผมไม่เท่าไหร่แล้วเขาเริ่ม ใช้ปลูกยางหมดแล้ว โน่นครับ ภูเขาแต่ละลูกเนาะ โน่น ไปทางฝั่งโน้นนะครับขึ้นไปโน่น จะเป็นไร่มันสำปะหลังเขาทั้งนั้นนะครับสิ หลังเขาลุงโน่นนะ นี่นะครับ โน่นไปลงไปโน่นก็ถึงอำเภอเต่างอยเนาะ นะ ผมก็ ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ